เหมาะมากๆเลยนะคะ ใครที่มองหารถไว้วิ่งงานค่ะ คันนี้พร้อมบรรทุกเลยนะคะ ใส่ตู้สองเมตรสิบค่ะ ใส่แม็กเวลให้แบบนี้ ใส่ล้อกระทะบรรทุกให้แบบนี้ค่ะ เข้ามาดูข้างในพร้อมกันเลยนะคะ คันนี้มากับไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเท่านั้น ภายในเป็นเบาะหนังสีดำสวยมาก เครื่องเล่นนะคะ ทันสมัยแบบทัชสกรีนค่ะ คันนี้มากับ หก สปีดเกียร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่แรงอุปกรณ์ประแจนะคะ มีให้ด้านหลังเบาะคนขับแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาซูมดูใกล้ๆค่ะ เม็ดอาร์คนะคะ ปั๊มเดิมๆมาจากโรงงานนะคะ คันนี้สวยมากนะคะ มาดูเครื่องยนต์พร้อมกันนะคะ คันนี้เห็นเด่นชัดเลยคือคานเดิมแผ่นเพจอยู่ครบนะคะ ฝากระโปรงโตโยต้ามากับโรงงานแม้แต่สติกเกอร์และแผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ครบค่ะ หั่นราคาสุดพิเศษนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Revo สองจุดสี่ Entry หน้าหมูป่าค่ะ ปี สองพันยี่สิบ จากปกติขาย สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ไม่ขายค่ะ ลดราคาสนั่นมากค่ะ เหลือเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ใครที่ออกรถไปวิ่งเครดิตนะคะ แนะนำเลยค่ะสำหรับตู้ทึบคันนี้ค่ะ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า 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 ศูนย์ สี่ สี่ ค่ะ